สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านวันนี้จะมาแนะนำไพ่สำหรับ ผู้เริ่มต้นในการเรียนไพ่ยิปซีในชุด ที่เรียกว่า Radiant rider-waite Tarot นะคะ จากค่าย ยู เอส Game ค่ะ อันนี้สำหรับผู้เรียนเริ่มต้นนะคะ นี่นะ อันนี้คือกล่องของเขานะคะ ของแปมก็จะเป็นกล่องเยินๆอันนี้แปมได้รับต่อมาจากเพื่อนที่ เอ่อพอดีแปมไป search หาชุดนี้ใน Shopee นะคะ ก็เลยได้มา แต่ตัวกล่องเนี่ย คือมันไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อตัวไพ่นะคะ ไพ่มันไม่ได้เสียหายอะไรนะ ก็เลยได้มาในราคาที่ ไม่ได้แรงมากนะคะ เป็นไพ่มือสองนะ แต่ว่าเขาไม่ได้เอาไป ใช้ทำนายหรืออะไรนะคะ ในส่วนของตัวไพ่ อันนี้อยากจะแนะนำของ เอ่อสำหรับคนที่ต้องการศึกษา เบื้องต้นหรือเริ่มต้นในการศึกษาไพ่ยิปซีหรือไพ่ทาโร่นะคะ ในส่วนของตัวไพ่นะ ตัวไพ่เขาจะค่อนข้างกรีดง่าย แบบนี้ แบบนี้เลย อันเนี้ยที่เปิดเอาไว้เนี่ยคือเปิดโชว์ให้ดูหน้าไพ่ว่าสีสันเขาอะจะค่อนข้างชัดเจนนะคะ แล้วก็จะสามารถที่จะทำให้ผู้เรียนหรือผู้ศึกษาเบื้องต้นเนี่ยเข้าใจได้ง่ายมากขึ้นนะ ตรงนั้นก็คือให้มองถึงศิลปะในการวาด ภาพของศิลปินที่เขาสื่ออารมณ์ เข้ามาในตัวไพ่หรือเนื้อเนื้อหา ในการออกแบบสำรับนี้นะคะ ในสำรับของ Radiant rider-waite สำหรับคนที่ชอบนะ เอ่อนอกเหนือจากนี้แปมก็มีสำหรับผู้ที่สำรับไพ่ยิปซีเนี่ยอีกหลายสำรับเลย ในสำหรับผู้ที่เรียนเบื้องต้น อันนี้จะเป็นอีกหนึ่งสำรับ เป็นสำรับที่แปมมีนะคะ อยู่ในคอลเลกชันนี้ด้วย ก็เลยเอามา เอ่อ ทำเป็นคลิปสั้นๆ ให้เพื่อนๆได้แบบเออลองดูว่าเออเผื่อเรามาหาข้อมูล อยากที่จะเห็นหน้าไพ่ อันนี้ตัวไพ่จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ นี่ ให้ได้ยินเสียงกันไปเลย กรีดง่ายค่ะ ตัวไพ่กรีดง่ายเลย ไม่ต้องห่วงว่าจะกรีดไม่ง่ายนะ มันก็สำหรับราคาก็เบาๆที่ได้รับมา เอ่อ แล้วแต่ร้านนะคะ แต่ถ้า เพื่อนๆคนไหนอยากสอบถามเพิ่มเติมหรือสนใจนะคะ ก็ ลองทิ้งข้อความไว้ในคอมเมนต์ค่ะ เดี๋ยวจะตอบให้เนาะ แล้วก็จะแนะนำให้นะคะว่า เอ่อ สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มศึกษาเนี่ย ควรศึกษาแบบใน ในลักษณะของแบบไหน หรือเนื้อไพ่แบบไหน หรือไพ่แบบไหนที่แบบราคาไม่ค่อยแรงมากนะคะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์เข้ามากันได้เลยนะ ในส่วนของสำรับนี้ เอ่อ ผมจะเอาออกมาพูดแค่คร่าวๆนะคะ ให้รู้กันรู้จักกันในหน้าไพ่ของในชุดสำรับที่เรียกว่า Radiant rider-waite นะ ถ้ามีอะไรก็ถามเข้ามาได้เลยค่ะ ไม่ต้องเกรงใจนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาดูแล้วก็เข้ามารับชมรับฟังในคลิปวิดีโอนี้ ก็ขอให้คลิปวิดีโอนี้เป็นสื่อประชาสัมพันธ์ในเนื้อหาโครงสร้าง หรือเรื่องเล่าในส่วนของสำรับต่างๆที่เกี่ยวข้องกับไพ่ทาโร่ด้วยนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆได้ในทุกทุกๆคนทุกๆอายุนะที่เข้ามาศึกษากันนะ เพราะว่าก็ก็อยากทำวิดีโอเนี่ยแนะนำให้เพื่อนๆแต่บางครั้งมันบางทีมันก็ไม่ได้แบบมีเวลามากเท่าไหร่ในการในการทำวิดีโอแต่ละครั้งอะนะคะ เออแต่วันเนี้ยพอดีเลิกงานมาเร็วก็เลย <laughs> ทำทำไว้ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยเผื่อแบบเออมีเพื่อนท่านไหนที่กำลังที่จะหาคลังข้อมูลก็อยากที่จะแนะนำมาหาเรา เดี๋ยวเราจะทำเป็นคลังข้อมูลไว้ให้ แล้วก็เดี๋ยวจะทำไว้ให้ใน YouTube นะคะ จะได้หาดูกันง่ายๆค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะคะ เพื่อนๆ